สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับผมวันนี้ไทบ้าน 1992 Channel พามากินหมกปลาดุกนะครับหมกปลาดุกใส่ผักชีลาวครับผม ปลาดุกใส่ผักชีลาวนะครับผมมากินนำกันเด้อหอมหอมห่วยๆเลยหอมปลาแดกนะครับเนาะกับข้าวเหนียวนะครับเนาะ นี่ครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคือเก่าครับมามากินนำกันครับผม มาเด้อครับผมก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไทบ้าน 1992 Channel นำเด้อครับผม มาครับมาคุยกันนี่ผักชีลาวครับผมใส่น้ำปลาแดกหอมหอม หอมใบมะกรูดหอมเนาะ หอมใบมะกรูดหอมต้นหอมมีต้นหอมนะครับ ต้นหอมผักชีลาวนะครับเนาะ <coughs> หอมหอมพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องอยู่ ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทั่วโลกนะครับมากินนำกันครับผม ข้าวเหนียวใหม่พี่น้องข้าวเหนียวใหม่ หอมหอม คุยข้ามยังไงเหรอพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง หอมน้ำปลาแดกนะครับเนาะใส่น้ำปลาแดกนัวๆนะครับเนาะ หอมผักชีลาว หอมผักชีลาวผักอีตูนะครับเนาะใส่ผักอีตูลาวน้ำพร้อมครับ หอมๆพี่น้อง นัวๆน้ำปลาแดกเนาะ
ชื่อว่า
บ่ได้เอาช้อนมาซดน้ำเนาะ คุยผักชีลาวนี่หอมหอมพี่น้อง
ป่าไม่ได้ตอบได้ตอบเลย พูดจริง
มาเด้อผู้ใดก็ได้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะกด Subscribe ให้นำเนี่ยพี่น้อง
เรื่องที่เราดูใช่ไหม
แซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บบักขนาดเลย สูตรนี้เด็ดเด้อพี่น้องสูตรนี้สุดยอดเลย หมกใส่ใบตองนะพี่น้องบ่แม่นหมกหม้อเด้อหมกใส่ใบตองกล้วย ผมแกะออกมาใส่จานซื่อๆพี่น้อง
พอเปิดคลิปเข้ามาก็กินเลยไม่กินเลย ไม่บอกว่าไม่ได้ ในขณะใน TikTok ไม่พูดในตัว ก็กินเลย แล้วหนูดูวิธีทำอาหารแบบไหน ทำขนมหวานไง ทำแพนเค้กไง อันดับแรกเราต้องทำให้มันเราต้องใช้แป้งให้มันเป็นไปแล้วก็เอาแผ่นเอาอะไรก็ได้ที่มันโรยได้แล้วก็ไปทอด
แซ่บขนาดพี่น้องเลย
มันจะกลายเป็นเครื่องแพนเค้ก
นี่ผมแกะมาสองหมกนะนี่สิหมดแล้วสองหมกนะ สองหมกเนาะ
เราไม่น่าไปเลยนะ เปลี่ยนจากหน้าไปไม่ไปดีกว่า
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำนี่นะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม